สวัสดีครับผมและซึ่งตอนนี้แอดมินToilet Tower Defense กำลังจะ stream นะผมก็คือเขากำลังจะสร้างในส่วนของmap ใหม่นั่นเองครับผมคุณดูฮะก็เรามาดูกันซิเป็น map อะไร และซึ่งชื่อ map ก็คือ Mythic Murderer แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่เปิดนะครับผมดูฮะเพราะว่าเขารอไลฟ์สดอยู่นั่นเองก็ไว้เดี๋ยวเราเข้ามารอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับผมคุณดูฮะหากใครคิด gameplay ไม่ออกแล้วก็คล้ายๆกับนี่คุณดูฮะ map Murder Mystery ครับผมคุณดูฮะก็ไม่รู้ว่าจะมาแทน map นี้หรือเปล่าแต่ว่า map นี้มันคุณภาพของจริงครับผมคุณดูฮะเชื่อว่าหลายคนสงสัยแน่ว่า map Toilet Tower Defense จะเป็นยังไงต่อพี่อ๋ออันนี้คนดูฮะบอกว่าไม่ต้องห่วงนะ map นี้เป็น map แยกนะ แล้วก็ทีมงานแยกเหมือนกันก็แปลว่าอีวาไม่ได้ทำเขียนแบบนี้ใช่ไหมคนดูไม่งั้นแล้วก็อีวาจะเหนื่อยน่าดูทำทั้งสอง map นะครับผมและก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะ Toilet Tower Defense นั้นก็ยังคงอัปเดตเหมือนเดิม ส่วนแบบนี้เราเปิดไว้หาตังค์เพิ่มอ่ะหลังผมเติมเองไปคนดูฮะและตอนนี้เหมือนว่าจะครบแล้วคนดูฮะแต่ว่าเราต้องมานั่งรออีกชั่วโมงนึงก็ดูให้ตายเถอะว่ะระหว่างรอเข้ามาดูเผื่อเจอแอดมินก็ดูฮะไม่เจอแอดมินก็ดูแม่นิดเดียวเฉียดนิดเดียวนะครับผมการถ่ายรูปแอดมินโชว์หน่อยว่าพี่ชายใหญ่กำลังยืนกับแอดมินอะไรเงี้ยน้องๆแบบอิจฉาอะไรเงี้ยคนดูโอ้โหคนละเซิร์ฟกันเฉยเลยเทแลนติกหายไปไหนอ่ะอ้าวคนดูเบเขาก็ตามหาเหมือนกันใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันเบครับตัวจริงไหม <laughs> คนดูเรายังมาเจอที่นี่คนดูให้ FC น้องชาย love ของเรา พี่เองน้องชาย เองเตรียมโดนฆ่าหรือยังน้องชายหากพี่เป็นฆาตกรแล้วก็เกมไม่รอดแน่โกโจซาโตรุมาดิเอาก็มาว่ะเดี๋ยวก็เจอกันในเกมกันแล้วกันนะพ่อหนุ่มเดี๋ยวก็เจอกันในเกมแล้วกันนะและตอนนี้ก็เที่ยงคืนไปเป๊ะคนดู5นาทีแรกเลยขออนุญาตเข้าเกมนะคนดู first impression ของจริงครับผมคนดู5ไม่มีแบบเล่นก่อนแน่นอนเฮ้ยอย่ามาเลยอู้คนดูคาดหวังได้นะภาพแบบคนละแนวกับ Toilet Tower Defense เลยแต่ว่า มาถึงก็มีให้สุ่มเลยนะครับผมซึ่งเราขอข้ามกันเพราะว่าเป็น skin นะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็น item ที่ใช้ในการเล่นเกมหรอมีน้ำยา speed มีผ้าคลุมล่องหนแล้วก็มีตะเกียงซึ่ง pay to win หรือเปล่าเนี่ยน้อง pay to win หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันมาลอง test กันหน่อยละกันนะครับผมเราสามารถ spectator ได้เขารู้เหมือนเขากำลังเล่นกันอยู่ครับผมเป็นแบบฆาตกรซึ่งMurder Mystery อะไรคนดูใครเล่นเป็นก็ประมาณนั้นเลยส่วนตัวแล้วผมก็ไม่ <laughs> เนี่ยคนดูมันกำลังแอบอยู่นะครับผมหมอนี่กำลังแอบอยู่โคตรเนียนเนียนจัดและซึ่งก็มี3 role ด้วยกันเรามาดูกันซิว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมคนดูฮะมันจะบอกเปอร์เซ็นต์ด้วยก็แปลว่าเราสามารถเติมเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ซึ่งเราเป็น innocent ก็คือผู้บริสุทธิ์นั่นเองครับผมตามหาฆาตกรตัวจริงและตัวรอดให้ได้นะครับผมฮะก็ ผมว่าหมอนี่กระตุกแบบนี้ไม่น่าใช่ฆาตกรนะครับผมดูมันเดินเถอะมาโดยรวมแล้วผมว่า map ค่อนข้างจะสวยนะครับผมคนดูนี่ผมว่าตามเจ้าหมอนี่ไปผมว่าไอ้หมอเนี่ยคนดีคนเลวแล้วก็ไม่เดินกระตุกอย่างนี้แน่นอนยังไงกันสิตรงนี้มีคน AFK อยู่ผมว่าน่าจะเจ้าหมอนี่หรือเปล่าไม่มีคนตายอุ้ยใช่ปะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเกเป็นฆาตกรหรือเปล่าเพราะว่าเกไม่มีใครขยับแล้วก็ไม่มีใครตายด้วยเช่นกันเฮ้ยมาตาย2คน ผมว่าไม่ใช่แล้วคนดูไม่ใช่ AFK แน่นอนครับผมฮะแต่ผมยังตามเจ้าหมอนี่อยู่คิดว่าน่าจะปลอดภัยโอ้โหคนดูตรงนี้คนโคตรเยอะแปลว่าฆาตกรไม่กล้าฆ่าแน่นอน ฆาตกรไม่กล้าฆ่าแน่นอนผมบอกเลย ใช่ไหม คนเยอะเกินนี่ใครเป็นหรือว่าไอ้กอลลี่เป็นว่าคนดู เฮ้ยเสียงมีดเฮ้ยเคนนี่เป็นอู้ผมก็นึกว่าเป็นคนดีไอ้เคนนี่เป็นครับผมเหมือนว่าเราจะมองคนผิดไปครับผมห้าหมอนี่จะรอดหรือเปล่า <laughs> sheriff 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 ยิง sheriff ยิงรอดไหมเรียบร้อย ไม่น่ารอดก็ดู <laughs> sheriff ตายเคนนี่แม่งเก็บหมดเลยส่วนฝั่งนี้ก็มีในส่วนของ skill ครับผมก็ดูฮะแม่มึงจะโกงเกินไปแล้วนะมี skill ให้ซื้อด้วยโกงเกินไปแล้ว fake Among Us เอ้ยไม่ใช่น้องมันคือ fake murder mystery ต่างหากล่ะไม่เหมือน Among Us อะคนดูไม่เหมือนนะ Among Us ต้องประชุมได้คนดูแล้วเมื่อเวลาน้อยกว่า1 นาทีก็จะเปิด map ให้ฆาตกรเห็นได้ว่าใครรอดชีวิตใครไม่รอดชีวิตนะครับผมก็ถือว่าดีแล้วนี้ตายแล้วเราสามารถดู spectator ได้และตอนรอบนี้คือ innocent win เพราะว่าฆาตกรนั้นฆ่าได้ไม่หมดนั่นเองและรอบนี้เราเป็น innocent คนดูฮะขออยู่ใกล้ๆกับ sheriff ไว้ sheriff ต้องปกป้องเราได้แกมีปืนแกปกป้องฉันด้วยนะ save me ทีพี่ชายฉันเป็น innocent ไงล่ะคนดูใช่ไหมล่ะเฮ้ยหมอนี่มันเป็นปะวะคนดูผมว่าหมอนี่เฮ้ยกูว่าใช่ ผมขออยู่ห่างก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วถือมีดมาเลยกูไปก่อนล่ะ <laughs> เก็บอะไรว่านี่คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเพิ่งเก็บก่อนต้องหนีก่อนเราเจอแล้วคนดูฮะไอ้บทฆาตกรคนดูมันฆาตกร <laughs> กูหนีทุกคนวิ่งหนีกันไอ้เจ้าชาเป็นอุ้ยเดี๋ยวชามาไล่เราอยู่ใช่ใช่ใช่ชาเป็นเราต้องหนีตัวรอดระหว่างรอเรามาลองเก็บนี่ก่อนละกันคนดูฮะว่าเก็บได้อะไรเหมือน no gem ก็แปลว่าถ้าเกิดเราเก็บเศษขยะนี้เรามีโอกาสที่จะได้ gem ด้วยนะครับผมแล้วใครเป็นฆาตกรนะชาเป็นระวังกันด้วยนะชาเป็นเราพิมพ์บอกกันแล้วกันว่าชาเป็นเราถือว่าไม่ผิดกฎใช่ไหมคุณดูเพราะว่า เรายังรอดอยู่ว่าเราพิมพ์ได้ใช่ไหมคุณดูว่าเขาพิมพ์กันอยู่นะครับผมเราอยู่กันตรงนี้3คนเลยนะเราต้องมีปืนสักคนนะเราควรจะหาปืนฉันเห็นเขานายเห็นที่ไหนเห็นที่ไหนชาอยู่ไหนระวังระวังนะเขาอยู่ข้างบนนั่นน่ะฉันเห็นแล้วเหมือนกันอ้าวคนดูมันไปตามล่าฆาตกรกันแล้วนะครับผมมีปืนหรือเปล่ามีปืนแล้วก็พอสู้ได้มั่งนะครับผมแล้วปืนอยู่ที่ใครเนี่ยคนดูปืน sheriff ที่ใครก็ไม่รู้นะครับผมตอนนี้น่าจะอยู่ที่มีสักคนหนึ่งเลยฮะนั่นไงคนดูฆาตกรคนดูฆาตกรอยู่นั่น <laughs> พวกเราเจอฆาตกรแล้วอยู่ข้างหลังเราอยู่ละ มัวแต่พิมพ์ผมจะบอกว่าพิมพ์ผมจะพิมพ์บอกว่าอยู่ข้างหลังนะครับผมคุณดูฮะโดนแทงเลย แล้วดูดิจะรอดหรือเปล่า <laughs> หมอนี่โดนไล่ฆ่าเรียบตาย <laughs> คุณดูหมอนี่มันแอบมาอยู่2คนนะครับผมแม่บักชาตอนนี้คือตามหาใหญ่คุณดูตามหาใหญ่เลยฆาตกร OP คุณดูมันไล่เชือดเลยคุณดูตอนนี้ไล่เชือดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันมองทะลุแล้วตอนนี้ระหว่างรอเราลองซื้อพวก อุปกรณ์ใช้งานดูพวก item นะครับผมฮะจะได้ว่ามันอาจจะแบบว่า pay to win หรือเปล่าสลับแบบนี้นะครับผมคุณดูฮะอ่ะลองดู ซึ่ง เจ้าชาชนะนะครับผมรอบนี้ คนดูซื้อล่องหนไปด้วยถ้าเกิดเป็นฆาตกรบวกกับล่องหนผมบอกเลยว่าน่าจะโกงน่าดูกันดูใช่ไหมน่าจะโกงน่าดูใช้หนีก็ได้นะครับผมอันนี้เป็น lantern คือตะเกียงซึ่งเอาไว้ทำไมวะคนดูตะเกียงอัพซื้อไปก่อนแล้วกันซึ่งวู รอบนี้เราเป็น murderer ก็ดูเป็นฆาตกรสวยเลยกูล่องหนฆ่าทีนี้ ก็ดูกอลลี่คงเฮ้ยเบงมาเยอะมาเยอะมาเยอะเอ้ยมี detective ด้วยลืมเลยก็ดูว่ามีนักสืบด้วยนะครับผมอันตรายกว่าผมไม่รู้นักสืบทำอะไรได้นะครับตอนนี้มันจะเป็นยังไงหากว่าฉัน kill innocent ก็ลองดูชาลองดู ลองดูเลยเอ้ยมันจะจับคนดูมันจะจับฉันไม่ใช่ฆาตกรอุ้ยเราต้องไปก่อนคนดูฮะถ้ามันจับได้แล้วเกมมะเนี่ยถ้านายยิงแล้วก็นายก็จะตายยังไงล่ะใช่ลองดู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 หาจังหวะฆ่าไม่ได้เดี๋ยวก่อนแล้วกูโดนจับเงา <laughs> ก็ดูยังไม่ทันทำอะไรเลยคือฆาตกรที่กระจอกที่สุดในโลกนะครับผมแม่ก็ดูเดินสักพวกเลยแล้วก็ลืมว่ามันเช็คได้ โอเคก็ดูว่าถือว่าเป็นบทเรียนไปว่ามันจะมี role detective ที่สามารถตรวจได้ว่าใครเป็นฆาตกรนะแต่ตอนนี้เราเป็น sheriff คนดูตามหาฆาตกรตัวจริงเอ้พวกอันนี้เป็น detective คนดูฮะแปลว่าเจ้าหมอเนี่ยจะเชื่อใจได้คนดูมันจะไปจับเจ้าหมอได้หมอนะวิ่งหนีผมว่าใช่ ผมว่าใช่คนดู ไม่อยู่ให้จับด้วยว่าใช่เอาเดี๋ยวมีดอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่งตอนนี้ฉันกลัวมากเลยกลัวแล้วแกเป็นฆาตกรแกกลัวอะไรพยายามเล็งคนดูยิงให้โดน เรียบร้อยขู่โคตรแม่นผมบอกเลยพี่ pro player Free Fire เก่านะน้องพี่บอกเลยแม่นจัดครับผม <laughs> เฮ้ย role sheriff เล่นง่ายอยู่นะครับผมก็ดูฮะก็ถือว่าโอเคเลยนี่เด้อโทษทีนะเมการพี่แม่นนะน้องโทษทีนะโอเคคุณว่าถือว่ารอบนี้นั้นเราแม่นนะครับผมเราสามารถที่จะยิงได้นะครับผมรอบนี้เป็น innocent หมอนี่มีปึก <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้อธิบายให้ฟังก็คือขอใช้ยาเพิ่มความไวก่อนคนดูเรียบร้อยวิ่งเลยวิ่งยาวรอดเลยเมื่อกี้ก็คือไอ้หมอนั้นเป็น sheriff แล้วมันยิงคนบริสุทธิ์มาเลยตายครับผมฮะ เพราะว่าแปลว่าตอนนี้เราได้ปืนมาแล้วนะครับผม เกมาคือว่า มาเถอะว่ารอบนี้มาเถอะว่าเมื่อกี้คือมันยิงมั่วมันก็ตายครับผมคนดูแล้วมันตายคู่แทนแล้วโอ้ย step กระโดด ยิง ยิงเราไม่สามารถยิงรัวได้เพราะว่ามันมี cooldown อยู่นะครับผมวิ่งหนีโอ้โหดูเริ่มเลงยากแล้วก็ดูเริ่มเลงยากแล้วเดี๋ยวก่อนอันตรายตามหลังมาติดเดี๋ยวก่อนจังหวะนี้ล่องหนเลย เอ้ามันเชื่อทันกะล่องหนหนีซะหน่อยนะครับผม <laughs> เสียเทพเปล่าเลยเสียเทพเปล่าเลย มาดูกันรอบนี้เป็นตัวอะไรนะครับผมคุณดูฮะเป็นอยากเป็น detective แบบคุณดูเอาไป sheriff อีกแล้วนะฆ่าฆาตกรอีกแล้วอยากเป็น detective มั้งอ่ะเอามาลองดูว่าเราจะฆ่าได้หรือเปล่านะครับผมฮะหรือจะฆาตกรตัวจริงได้หรือไม่นะครับตอนนี้ มาเหอะก็มางั้นก็มาชาบอกว่าเชสเตอร์เป็นฆาตกรครับผมงั้นเราตามหาฆาตกรก่อนแล้วกันคนดู คนดูนั่นไงเชสเตอร์ยืนทำอะไรตรงนี้เรียบร้อยครับผมคนดูใช่หรือเปล่าเนี่ยใช่จริงด้วยไม่ได้โกหกครับผมคนดูฮะก็เรียบร้อยคนดูเกมไวเกินอ่ะเกมไวเกินโอกาสเป็นdetective 23% กันเลยทีเดียวครับผมคนดูฮะเรามาดูซิว่าจะได้เป็นหรือเปล่ารอบนี้ฮึบมาโอเคเป็น sheriff โอกาส 2% แต่เป็น sheriff เฉยเลยชานปกติไอ้พวกปกติเนี่ยน่ากลัวคนดูไอ้พวกที่บอกปกติเนี่ย <laughs> น่ากลัวนะครับผมนายโกหกฉันไม่เชื่อนายหรอกนายโกหกเดี๋ยวก่อนนะคนดูไม่ได้โกหกแล้วว่าคนดูฆาตกรอยู่นั่นหนีนายทลายของนายนะไม่ต้องมาเนียนไม่ต้องมาเนียนอ่ะยิงยากจัดเลยระยะไกลคนดูมันถ้ามันกระโดดรัวยิงยากจัดเลย ฉันขอโทษแล้วกันนะที่ฉันไม่เชื่อใจนายเมกัสฉันขอโทษชาแม่งโคตรชิวคุณดูฮะยืนดูฆาตกรกำลังต่อสู้กับ detective นะครับผมคนดูเว้ยถ้ามีเหตุผลที่ว่าเกมนี้แฟร์และไม่แฟร์ไม่แฟร์แรกเลยก็คือ ทุกอย่างมันควรจะกดปุ่ม E ได้สิใช่ไหมคุณดูว่าหมายถึงการ control หรือเปล่าประมาณนั้นครับผมฮะและอันที่แฟร์ล่ะแฟร์ก็คือมันหา gem ได้โคตร easy เลยได้โคตรง่ายเลยโอเคคนดูประมาณนั้นสำหรับเหตุผลนะครับผมฮะแล้วตะเกียงนี้มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะคนดู <laughs> ยังไม่รู้เลยนะผมว่าตะเกียงไว้ทำอะไรได้นะครับผมมันแค่ไว้ส่องสว่างหรือยังไงก็ใครรู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมแต่รอบนี้นั้น เราต้องอยู่รอดปลอดภัยเห็นไหมคนดูมันจะมีแถบ lantern คือแถบตะเกียงอยู่ข้างบนนะครับผม ให้แค่ความสว่างหรือเปล่าวันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันเนาะใช่ไม่ใช่ฆาตกรส่วนนั้นก็เป็น sheriff คนละส่วน เมกัสเป็น detective อ่ะลองเช็คกันเลยเช็คก็เป็นผู้บริสุทธิ์นะครับผมนายเป็นคนดีใช่เลยฉันเป็นคนดี ตอนนี้อยู่ด้วยกัน4คนเรารอดแน่นอน อยู่นี่แหละ อยู่ตรงนี้เอาไว้นะโอเคฆาตกรก็มาถูกว่าคนดูมีทั้งปืนมีทั้งอะไรนะครับผม stick together อยู่ใกล้กันไว้โอเคคนดูถือว่ารอดปลอด แกยิงเขาทำไมอ่ะเขาอยู่นั่นเดี๋ยวก่อนนั้นแล้วไอ้หมอที่ตายแล้วมัน เกมไม่จบก็แปลว่าหมอนี่บริสุทธิ์นะครับผม rest in peace นะพ่อหนุ่ม rest <laughs> in peace นะแล้วทำไมไม่ตายอ่ะ แล้วทำไม sheriff ไม่ตายอ่ะคนดูผมว่ารอบนี้ไม่น่าจะรอดคนดูฮะไม่น่ารอดสักคน เรียบร้อยคนดู <laughs> sheriff ตาย detective ตายเก็บปืนก่อนเลยมาวะก็มาวะยิงโอ้โหมันกระโดดมา step jump คนดู step jump โอ้โหยิงยากยิงยากสุด ยิงเรียบร้อยเอ้คนดูชนะแล้วนะฮะคนดูกอลลี่ตายฟรีเจ้ากอลลี่ตายฟรีเหลือ role ท้ายที่เราไม่เป็นก็คือ detective นะครับผมซึ่งรอบนี้อ่ะ เป็น detective จริงด้วยคนดูเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเยอะแล้วนะครับผม <laughs> ได้สืบแล้วคนดูฮะได้เวลาสืบสักที <laughs> อะไรอะ ทำไมแกถึงถอยแบบนั้นฉันเป็นคนดี ฉันบริสุทธิ์นะฉันบริสุทธิ์ ยังไงนะฉันไม่เชื่อใจนะหรอกอ้าวโอเคก็ดูเหมือนเขาไม่เชื่อใจเรานะเขาคิดว่าเราเป็นฆาตกรไม่ฉันไม่ได้เป็นฆาตกรดูนี่ฉันมีกุญแจมือนะฉันบริสุทธิ์ แหมถ้าเป็นบอกว่าไม่เชื่อใจฉันไม่เชื่อใจนายสุดท้ายเป็นไงคนดูสุดท้ายมันเป็นฆาตกรคนอย่างเหลี่ยมแมปอย่างเหลี่ยมเหลี่ยมเหลือเกิน <laughs> นี่ไงมึงเฝ้าศพไปด้วยคนดูฮะฮะไม่ต้องมาหาเลยแกตัวเหลี่ยม <laughs> ไม่ต้องมาหาเลยเอาละครับคนดูฮะเป็นยังไงบ้างสำหรับแมปใหม่ของ คุณเทลันติกนะครับผมซึ่งก็ gameplay ถือว่าใช้ได้เลยครับผมว่าใครที่ไปลองเล่นแล้วก็หรือว่าสนุกหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย